เพราะเดี๋ยวเขาจะปล่อยปล่อยพิษอันนี้ตุ่มพิษของเขานะครับถ้า
อ๋อ อ๋อมีพิษด้วย
ใช่
พิษขนาดไหนพี่
ตายได้เลยครับ
จริงเหรออย่างเงี้ยถ้าน้องๆเอาไปเลี้ยงมันจะเป็นอันตรายไหมอะ สวัสดีครับตอนนี้เราก็ถึงช่วงช่วงอะไรพี่เฮา
สวัสดีครับ ถามตอบฮะ
ถามตอบอ่า
ไม่ใช่
อันนี้ก็เป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งนะครับที่
<laughs> ใช่
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
มันคือตัวอะไรเดี๋ยว
อันนี้จะเป็น Giant Cane Toad นะครับคางคกยักษ์
ใจแอนเคนโทส
ใช่คางคกยักษ์อันนี้ถิ่นกำเนิดโดยตรงอยู่ออสเตรเลียพบเจอได้ที่อเมริกาก็ได้
พบเจอที่อเมริกาด้วย
ใช่อเมริกาก็มีครับ
อ๋อแต่ตอนนี้พบเจอที่สีบุญชูแล้ว
ใช่ครับ
ขู่แล้ว
ก็ส่วนใหญ่ผมจะมีจำหน่ายประมาณปีละหนึ่งครั้ง
ปีละหนึ่งครั้ง
ปีละหนึ่งครั้งครับ
ทำแค่ปีละครั้งเดียวพอ
ปีละครั้งเดียวพอครับ
เขาออกไข่ทิ้งเยอะไหม
โอ้หมื่นถึงสองหมื่นฟองเลยครับ
หมื่นสองหมื่นฟอง
ถ้าหอบขึ้นมานี่ก็เป็นพวงไข่หมดเลยอะ
และอัตราการรอดล่ะ
อัตราการรอดจะอยู่ที่ ราวๆสักยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์โดยประมาณ
เอาเหรอ
ใช่ครับ
เอานึกว่าหมื่นสองหมื่นฟองเป็นหมดเลย
ที่จริงมันก็ขึ้นเป็นตัวหมดนะแต่ตัวที่จะแข็งแรงที่จะสามารถรอดมาเป็นไซส์แบบนี้ได้จะอยู่ที่ราวๆประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
หมื่นตัวก็สักประมาณ สองพัน สองพันห้าร้อย
ใช่ครับโดยประมาณประมาณนั้นเขาเรียกว่าไซส์กลางและไซส์หางหนึ่งมันไม่ค่อยทนโรคมันอ่อนแอมันอะไรต่างๆ
โอ้โห อืม
อ่าเราก็เอาแค่ไซส์ไซส์ของหัวแล้วกัน
เอาหัวหัวไป
ที่ตัวที่แข็งแรงที่สุด
เอามาขาย
เอามาขายจำหน่าย
อ่า มันเหมือนธรรมชาติมันคัดสรรนะเนาะ
ใช่ครับคัดสรร
คัดสรรสายพันธุ์ว่าตัวที่อยู่ก็คือต้องเป็นตัวที่แข็งแรง
ใช่
อืม
โดยปกติแล้วสัตว์ไหนที่ออกไข่ออกลูกเยอะเนี่ยโอกาสที่มันจะรอดคืนสู่ธรรมชาติหรือว่ารอดมาเงี้ยอัตราการรอดจะต่ำไม่เหมือนสัตว์ไหนที่ออกลูกมาน้อยๆน้อยตัว
ตัวสองตัวเนี่ยจะ
สัตว์ อ่าจะแข็งแรงมาก
แข็งแรงและตัวขนาดเนี้ย
โอ้ตัวนี้ก็นานครับอันนี้อันนี้เจ็ดแปดปีแล้วนะ
อายุเท่าไหร่อะพี่ นะ
อ่าเกือบเกือบสิบปีแล้ว
เลี้ยงตั้งแต่เล็กวะ
โอ้ตั้งแต่ไซส์รุ่นๆดีกว่าตัวนี้เป็นตัวนำเข้ามาน้ำหนักอยู่ประมาณกิโลกว่าอันนี้ตัวผู้ตัวผู้ตัวผู้
โอ้โห ขนาด ตัวผู้เล็กกว่าเฮ้ยทำไมมันทำงั้นน่ะ
ตัวผู้พร้อมแล้วมันมันพร้อมแล้วครับ
มันพร้อมแล้ว
ใช่ตัวเมียตัวเมียก็เริ่มพร้อมแล้วครับเพราะว่าโดนกับโดนตัวผู้กระตุ้น
กระตุ้นกระตุ้นโดยการ
ใช่กระตุ้นในการสั่นอย่างเงี้ยครับปั๊บปั๊บปั๊บนี่
อันนี้คือพฤติกรรม
พฤติกรรมมันใช่
อยากผสมพันธุ์
ใช่ตัวผู้จะมีขนาดขนาดเล็กกว่าตัวเมียโอ้เยอะหลายเท่าตัวตัวผู้ก็
โอ้ยน่าจะหนึ่งในหนึ่งในสี่หนึ่งในสามนะมั้งเนี่ย
ใช่ประมาณนั้นครับประมาณนั้นอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวปล่อยก่อนปล่อยก่อน
ช่วยไหมครับช่วยไหม คางคางคกกัดไหม
อ่า ไม่กัดไม่กัดไม่กัดแต่เราจับเขาแรงเยอะไม่ได้เพราะเดี๋ยวเขาจะปล่อยปล่อยพิษอันนี้ตุ่มพิษของเขานะครับถ้า
อ๋อ อ๋อมีพิษด้วย
ใช่ตัวผู้ก็มีตัวผู้ก็มีแต่ไม่เยอะเท่าตัวเมีย
ตัวผู้มีไหม พิษขนาดไหนพี่
ตายได้เลยครับ
จริงเหรอ
ตายได้เลย
ตายนี่คือยังไงกินเข้าปาก
ถ้าเข้าปาก เผลอกินเข้าไปหรือว่ามีสัตว์อื่นๆที่มามากินเขาอย่างเงี้ยยกเว้นอย่างพวกงูเห่างูจงอางที่มันมี
สาร
เซลล์สารต้านพิษอยู่แล้ว
อ๋อ
เขาก็จะสามารถกินคางคกพวกนี้ได้ อ่า
อ๋อ ก็เหมือนมันเป็นห่วงโซ่แหละ
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าไม่ใช่ว่ามีพิษแล้วใครจะทำอะไรเขาไม่ได้
ใช่
มันก็ต้องมีตัวที่ควบคุม
ใช่ตัวควบคุม
อย่างเงี้ยถ้าน้องๆเอาไปเลี้ยงมันจะเป็นอันตรายไหมอะ
อืมก็ไม่อันตรายนะครับไอ้พวกนี้จะไม่จะไม่ปล่อยพิษเมื่อเจอเมื่อ
อยู่ๆจะไม่ปล่อยใช่ไหม
ใช่ถ้าไม่เจอสิ่งเร้าดีๆเยอะๆ อย่างไปเหยียบเขาไป
เจ็บมาก
ไปทำร้ายเขาอย่างเงี้ยครับเขาจะไม่ปล่อยเลย
อ๋อ
อ่า
มันทำให้เขาเจ็บมากนี่คือจะปล่อยแบบเกิน limit แล้วกูต้องปล่อยพิษแล้วอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่แต่การปล่อยพิษของเขาเนี่ยทำให้เขาอ่อนแอลง
อ๋อ
เขาจะปล่อยเมื่อยามจำเป็นเท่านั้นครับ
ยามจำเป็น
ใช่ถ้าไม่จำเป็นนี่จะเขาจะแทบจะไม่ปล่อยเลย
อ๋อเหรอ
เพราะว่าปล่อยแล้วเขาจะเพลีย บางครั้งพิษก็จะไปทำลายผิวหนังของเขา
อืม ทำอะไรตัวเองด้วย
ทำให้เขาติดเชื้อใช่ตาย
ก็เหมือนผึ้งแหละถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต่อยเพราะผึ้งถ้าต่อยใครแล้วตัวนั้นจะตาย
ก็ตายเหมือนกันใช่เหมือนกันครับเหมือนกัน
อ๋อ เพราะฉะนั้นเลี้ยง
เวลาเราเลี้ยงก็ใส่ถุงมือพยายามใส่ถุงมือก็ได้ครับ
ครับเพื่อ
อ่าอย่าไปเข้าปากเพื่อเดี๋ยวอาจจะมีพิษออกมานิดๆหน่อยๆเราไม่เห็นหรือว่าเราไม่รู้อย่างเงี้ยครับ
อืม
เราสัมผัสเขาเราก็ปล่อยได้เลย
ครับ
อ่า ปล่อยแล้วก็เราก็เอาถุงมือทิ้ง
อ่า
อ่าได้เลย
ก็การการสิ่งสกปรกที่เราไปจับนู่นจับนี่มาด้วยแหละ
ใช่ใช่ใช่เขาจะได้ไม่ติดเชื้อด้วยครับ
เหรอ
ตัวเมียจะมีมูลค่าสูงกว่าตัวผู้
เหรอ
ใช่ครับเพราะตัวเมียมันสวยกว่า
มัน มันใหญ่กว่า
ทรงมันใหญ่
ถ้าตัวขนาดนี้อะเป็นแม่พันธุ์เนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่
โอ้แม่พันธุ์นี่ก็อยู่ราวๆทองสองบาท
อยากรู้เหมือนกัน ของสองบาท
ทองสองบาท
ก็ประมาณห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ป่ะ
ประมาณห้าหมื่น
แล้วตัวผู้อะ
ตัวผู้ก็อยู่ถ้าอย่างพ่อพันธุ์หลัก พ่อพันธุ์หลักก็อยู่มันทองหนึ่งบาท แพงกว่ามันเท่าตัว
อ่า อ่า
แพงกว่าเท่าตัวแต่กว่ามันจะโตเป็นพ่อแม่พันธุ์นี่ก็ค่อนข้างที่จะ ใช้เวลานานนะครับที่มันจะใหญ่ขนาดนี้ครับ
โอ้นี่
ใช่
มันเริ่มพอได้กี่ปีเนี่ยสี่ปีสามปี
อืมปกติถ้าเลี้ยงประมาณปีกว่าสองปีก็เริ่มเพาะได้แต่แต่ถามว่าลูกที่เกิดเกิดขึ้นมาเนี่ยในพ่อแม่ที่ยังตัวยังเล็ก
อ๋อ ครับ
เขาจะไม่แข็งแรง ลูกเกิดมาก็จะมีภาวะการติดเชื้อ
อื
ไข่ฟองเล็กไปอสุจิไม่แข็งแรงก็อนุบาลลูกออนไม่รอดเหมือนกัน
ม ครับ อ๋อ
ใช่
แต่นอกจากตรงเนี้ยคือพิษตรงอื่นไม่มีใช่ไหม
มีครับตรงปุ่มๆนี่ใช่หมดเลย
เอาเหรอ
ใช่ครับอย่างเงี้ยตุ่มตุ่มพิษหมดเลยแต่พิษของตัวผู้จะไม่เยอะเท่าตัวเมีย ทั้งขาทั้งอะไรยกเว้นใต้ท้องจะไม่ค่อยมี
อ๋อ อืมมันเขี้ยวอ่ะ
มันจะมีเยอะเยอะตรงตรงแก้มแล้วก็ตรงขา
ตรงขา
อันนี้หนึ่งพิษหนึ่ง
โอ้ยมันจริงๆมันน่าบีบมากเลยอ่ะมันมันเขี้ยวอ่ะ
อืมถ้าอย่างตัวเมียสังเกตดีๆก็เป็นตุ่มหมดเลย
แล้วตุ่มๆนี่ใช่หมดเลย
ใช่หมดเลย
ของไทยมีไหมพิษเนี่ย
ของไทยก็มีครับคางคกมีพิษทุกชนิด
ทุกชนิด
ใช่ยกเว้นลูกอ๊อดยังไม่มีพิษ
ไอ้ที่หมามันไปกัดคางคกแล้วที่ปากบวมๆอันนั้นใช่ไหม
ใช่เหมือนกัน
ที่แบบอยู่ๆเอ้าอยู่หมาปากเบิร์นเขาเรียกปากอะไร
ปากบึ้นแต่บางครั้งถ้าเราได้รับพิษในปริมาณที่ไม่เยอะเราก็ไม่ไม่ถึงขั้นกับเสียชีวิตกว่า
แล้วใหญ่ๆอย่างนี้กินอะไรอ่ะ
ใหญ่ๆอย่างนี้เหรอครับปกติถ้าอยากจะให้สมบูรณ์พันธุ์จริงๆก็จะให้พวกหนูแช่แข็ง
อ๋อกินหนูแช่แข็ง
กินหนูแช่แข็ง
ลูกเจี๊ยบ
หรือว่าระหว่างระหว่างที่เราไม่ได้ไม่ได้ขูดหรือว่าบำรุงผมก็จะให้พวกจิ้งหรีดหนอนนก
อ๋อ
แต่ลิ้นของเขาจะยาวแล้วก็เล็กอ่าแล้วก็จะมีสารหนืดๆสารเหนียว
สารเหนียว
ใช่เราสังเกตว่าถ้าสารเหนียวของคางคกมันไม่ค่อยมี เราก็ต้องเสริมด้วยวิตามิน เอ ทำให้สมบูรณ์พันธุ์ด้วยเสริมสร้างเซลล์สืบพันธุ์ทำให้สายตาดีอะไรต่างๆเงี้ยครับ
อันนี้คืออุปกรณ์วัดนะครับเป็น
โอ้ก่อนวัด
เวอร์เนีย
เวอร์เนีย
คาลิเปอร์
อันนี้มันวัดสูงสุดได้สิบห้าเซนแล้วกันเราดูว่าครึ่งครึ่งฟุต
สิบ
อ่าพี่นนท์ลองจับก่อน
เขาวัดตรงไหนไปตรงไหนเนี่ย
ว่าตัวนี้ ปลายหัวโอ้ไม่ไม่ถึง
ไม่ถึง
สิบเก้าเซน
สิบเก้าเซน
สิบเก้าเซนเขาสามารถใหญ่เต็มที่อยู่ประมาณสักยี่สิบห้าเซน
ฮะ นี่ยังไม่เต็มที่เหรอเนี่ย
ยี่สิบห้าเซน นี่ยังไม่เต็มที่ นี่ยังซับซ้อนไปใหญ่ไปเรื่อยครับใหญ่ไปเรื่อยใช่ตัวผู้นี้เต็มที่นะครับไม่ไม่ใหญ่มากไปกว่านี้ละสิบสามครึ่ง
บาส โตไปเรื่อยๆครับ อ่า คางคกนี่ภาษาอังกฤษคือ toad เหรอ
โทษครับ
อ้าวอย่างนี้ที่กูกิน honey toast อะ
ไม่โทษโทษโทษ
น้ำผึ้งคางคกอะ
โทษคนละแบบเปล่า
เอาเหรอ
กว้างของตัวเมียวัดจุดที่กว้างที่สุดแล้วกันตรงแก้มมันนะครับ
ครับ
ตรงแก้มของเขาก็อยู่ที่สิบสองเซนโอ้โหขนาดพอๆตัวผู้เลยเดี๋ยวนี้ตอนตอนนี้อย่างต่างประเทศที่ผมเคยเห็นนะมีสีเทาด้วย
อือ ละ
สีเทา
อ๋อ
สีเทาแล้วก็สีออกเหลืองๆเขาเรียกว่าไฮโปดีกว่า
ไฮโปร
อ่ายังไม่เป็นพวก albino พวกเผือกอะไรพวกนี้ยังผมยังไม่เคยเห็นนะ
อันนี้ในท้องมีไข่ยังไง จะรู้ได้ยังไงอะ
อืมก็รู้ยากนะ
ดูยาก
รู้ยากใช่ยากยากมาก
อ๋อเราไม่มีวิธีรู้เลยใช่ไหมแบบคำคำ
ถ้ารู้ก็คือมันจะยอมให้ตัวผู้เกาะก็ที่จะมาจัดมันก็จะมีอยู่สองแบบ แบบมีตำหนินี้ไม่ได้มีตำหนิตั้งแต่เกิดนะครับ
ครับ
ลูกน้องให้แคลเซียมผิด
อ้าว
คิดว่าเป็นแคลเซียมที่ไหนได้เป็นวิตามิน
เลยขาดแคลเซียม
<laughs> เลยขาดแคลเซียมก็คือกระดูกกระดูกหลังของเขา
กระดูกสันหลัง
มันมันจะผิดรูปไปหน่อยหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับโตมาก็แทบไม่ไม่ค่อยเห็นเลยมันก็กินอาหารปกติโดดได้ปกตินะครับเพราะว่าตอนนี้เสริมแคลเซียมอะไรไปเรียบร้อยหมดแล้ว
อ่า ก็ดีขึ้น
ใช่แต่แต่ชุดเนี้ยสี่สิบห้าสิบตัวนะครับ
ครับ
ที่ที่จะแบ่งให้กับน้องๆไป
เอาไว้ฝึกหัด
อ่าชุดนี้ผมขายไปเลยสามร้อยบาทรวมส่ง
สามร้อย
สามร้อยบาทรวมส่ง
ทำไมมันถูกอย่างนี้เนี่ยรวมส่งด้วย
สมบูรณ์ปกติมันก็จะเรียบๆอย่างนี้
อ่านี่คือปกติ
อ่าเรียบๆอันนี้ก็จะว่าอุ๊ย
อันนี้คือไอ้พวกที่กินโอ้
วายมือวายมือวาย
โหหายใจแวบเลย มือไวนะเราอะ
เดี๋ยวทำตกแล้วมันจะปล่อยยางอีก
อืม
อย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ปกตินะครับ
เอาตกไว้ปล่อยยางเพราะว่ามันเจ็บใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ถ้าเลี้ยงที่กว้างๆเนี่ยโตไวมากพวกเนี้ย
สนามบาส
ใช่ สนามบาสก็ได้สนามบอลก็ได้ ปล่อยไปเลยครับ
ปล่อยไปเลยครับจะโตไว
แล้วก็หาไม่เจอเลย
ต้องจัดตัวไงชื้นๆเหรอ
อืมปกติผมจะชอบไอ้พวกนี้ไม่ไม่ได้ชอบแห้งมากนะครับ
ไม่ได้ชอบแห้งมาก
ชื้นๆ
อย่างนี้ได้ไหมได้อย่างนี้เลย
วัสดุ อืมอย่างนี้มันมันดูโล่งไปมันทำให้เขาเครียด
มันลงไปอ๋ออันนี้คือสำหรับเอามาโชว์เฉยๆ
เอามาโชว์เฉยๆ
ไม่ได้เลี้ยงอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ครับไม่มีตำหนิอย่างนี้ก็จะขายอยู่ที่ตัวแปดร้อยคู่พันห้า
อ่าอันนี้โปร
อันนี้มีโปรแล้วปกติจะขายอยู่ที่ตัวละประมาณพันห้าคู่สองพันแปด
ตัวละ พันห้าคู่ละสองพันแปดนะครับ
ใช่ครับคู่สองพันแปด
อันนี้เป็นโปรแล้ว ประมาณสองนิ้ว
อ่าประมาณสองนิ้ว
อืม
ใครได้เกินสองนิ้วก็ดีไปใครได้น้อยกว่าสองนิ้วก็ก็ดีไปก็เหมือนกัน
มันมันก็นิดหน่อยนะเออบวกลบนิดหน่อย
นิดหน่อยไม่แตกต่าง ไม่แตกต่างเราก็จะให้จิ้งหรีดหนอนนกแล้วก็ผงก็จะมีใช่คู่มือการเลี้ยงแนบไปให้นะครับน้องๆ
อืม
ก็ถ้าใครสงสัยหรือว่าอะไรก็จะมีช่องทางการติดต่อใน คิว แอนด์ เอ
ครับผม
อ่าใน ไลน์ แอดของศรีบุญชูฟาร์มนะครับเดี๋ยวจะขึ้นขึ้นด้านล่างให้
มีไลน์แอด เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วย
มีสงสัยอะไรก็คนที่จะมาต่อก็จะเป็นนักวิชาการของทางศรีบุญชูฟาร์มเองนะครับกบป่วยคางคกป่วยเบื้องเบื้องต้นเนี่ยเราจะต้องทำการรักษาเบื้องต้นแบบไหนถ้ารักษาไม่ได้จริงๆก็แนะนำให้ไปหาสัตวแพทย์ดีกว่า
จริงๆพวกนี้ไอ้เรื่องป่วยเป็นเรื่องปกติคนยังป่วยเลยนะครับเพราะว่าซื้อไปบางครั้งอ่ะบางคนเลี้ยงดีก็อาจจะไม่ป่วยแต่บางครั้งเอ้ยเราลืมเก็บนู่นนี่นั่นก็อาจจะมีติดเชื้อกันบ้างอันนี้มันเป็นเรื่องปกตินะซื้อไปไม่ใช่ว่าจะไม่ป่วยนะอืม
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ เป็นเรื่องปกติ แต่พวกนี้เลี้ยงได้นะครับไม่ผิดกฎหมายนะครับ
ไม่ผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายใช่ใช่
มันจะเป็นเอเลี่ยนไหม
ที่มันเคยเป็นเอเลี่ยนที่อเมริกา
อ่า
เพราะว่าอเมริกาเนี่ยมันไม่มีตัวที่สามารถที่กินเขาได้ แต่ประเทศไทยเนี่ยมันก็จะมีงูเห่างูจงอาง
อืม กินได้
ที่สามารถกำจัดพวกนี้ได้
อ๋อมันมีตัวควบคุมมันก็จะมีหลายๆคนแหละที่ดูมีทั้งแบบสงสัยที่แบบเฮ้ยแล้วถ้าเลี้ยงถ้าหลุดไปมันจะแพร่พันธุ์ไหมมันเจอ
โอ้ผมว่ายากน้อยมาก
เพราะยังยากเลย
น้อยมาก ใช่แค่อนุบาลในที่แบบโห คอยทำรายละเอียดอะไรต่างๆยังผมไม่ไม่รอดเลยเพราะว่าหนึ่งมันไม่ทนกับโลกบ้านเรา
ใช่ อ่า
อ่าอันนี้เป็นสิ่งที่จำกัดวงของเขาเพื่อไม่ให้เขาแพร่พันธุ์อยู่แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมีการการผ่าชันสูตร
เหรอ
ดูหาสาเหตุของการตายเพื่อที่เราจะมาบอกกับน้องๆในอนาคตว่าน้องๆจะต้องดูแลแล้วก็รักษายังไง
ครับ
ในเบื้องต้นเพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียเกิดขึ้นมา
อืม ครับ อ่า
อ่าเดี๋ยวจะมีนักวิชาการน้องกิ่งเป็นคนผ่าแล้วก็ส่องกล้องจุลทรรศน์ผม
ครับผม เดี๋ยวนี้ไฮโซแล้วเนี่ย
ไฮโซเพราะว่าต้องขายต่างประเทศครับพี่นนท์
อ่า
อ่าต้องขายส่งต่างประเทศด้วยอย่างเงี้ยครับ
เราต้องมีมาตรฐาน
เรามีมาตรฐานตัวไหนตัวไหนขายไม่ได้ชุดนี้ไหนไม่ดีเราก็จะไม่ปล่อย
อืม
ออกนอกประเทศ
ก่อนที่เราไปผ่าอย่าลืมนะครับฝากไว้ตัวนี้เท่าไหร่นะสามร้อย
สามร้อยรวมส่ง
อ่า
ถ้าอย่างใครใครบอกว่าไม่ชอบมีตำหนินู่นนี่นั่นอ่าแปดร้อยคู่พันห้าไป
อันนั้นก็ทำทำโปรแล้วนะครับ
ทำโปรแล้วครับถ้าใหญ่กว่านี้ก็จะเป็นตัวละพันห้า
อ่า อ๋อก็ลองทักมา
คู่ละสองพันแปดก็ทักมาได้ครับ
อืม
เอาไซส์อยู่ประมาณสักสามนิ้ว
ใช่ครับ
อ่าสามนิ้ว
ทักทางไหนนะ ไลน์แอด
อ่ามันจะมี ไลน์ แอดสีบุญชูฟาร์มแฟนเพจแล้วก็จะมีช่องทางการติดต่ออีกช่องทางหนึ่งครับช่อง
มีแฟนแฟนเพจ
YouTube ฝากน้องๆด้วยนะครับ
อ่ะ เพิ่งทำใหม่
อ่าสีบุญชูพิมพ์ได้เลยเป็นภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวให้พี่นนท์เขาขึ้นให้
เข้าสู่ช่วงโฆษณาสักครู่เดียวนะครับผมแน่วันนี้พี่นนท์มีเต่าญี่ปุ่นมาจำหน่ายแล้วนะครับเต่าญี่ปุ่นน้อยๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัตว์ exotic นะครับที่เริ่มเลี้ยงนะครับอ่าสำหรับเอามาเริ่มเลี้ยงนะตัวนี้นะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพร้อมส่งทั่วประเทศโอ้โหหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับโอ้โหใครต้องการนะครับมาเลยครับสั่งได้เลยที่ ไลน์ ไอ ดี ด้านหน้านี้นะครับผมจะส่งทั่วประเทศนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันน้องเต่ารออยู่นะจ๊ะ อ่ะต่อไปก็เป็นช่วงผ่านะครับชันสูตรศพใช่ไหมครับ
ครับผมอันนี้น้องกิ่งครับเดี๋ยวให้น้องกิ่งแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ
จากไหนครับ
จบจากอะไรมา
จบจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนค่ะ
จัดไปครับผมอ่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรครับน้องกิ่ง
วันนี้เราจะมาผ่ากบที่ตายแล้วอะค่ะ มาดูว่ามันตายเพราะอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
รู้ด้วยเหรอ
อืมเบื้องต้นครับเรา
เบื้องต้นค่ะ
เราก็น่าจะดูพอดูรู้นะว่าการตายเกิดจากเชื้อแบคทีเรียหรือว่าเกิดจากพยาธิหรือว่าเพราะอากาศเปลี่ยนเพราะอะไรต่างๆเนี่ยครับ
อืม อันนี้ตายเองใช่ไหมไม่ได้เตาะมานะ
นี่ อันนี้ตายเองตายเองตายเอง
ตายเองค่ะตายเอง
อ๋อเดี๋ยวว่าจะมาเตาะมา
ใช่ก็จะมีการผ่าทุกตัวเพื่อหาสาเหตุ
ครับ เบื้องต้น
แล้วก็มาหาทางแก้ไข
ครับ
ปัญหากัน
ให้น้องกิ่งลงมือครับจะเอาตัวไหนก่อนตัวไหนคืออะไรกบอะไรมั้งเนี่ย
อันนี้เป็นคางคกยักษ์ค่ะ
ตัวเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นกบฮอนฟ็อกค่ะ
นี่ฮอนฟอกอันนี้น่าจะ
ครับ
ใช่
เป็นพวกมัทฉะนะ
มัทฉะใช่ไหม
ใช่ใช่น่าจะเป็นมัทฉะอันนี้ก็จะเป็นพวกเขียวธรรมดา
นี่ตายวันนี้ปะ
ตายวันนี้ครับตายวันนี้
ตายวันนี้
ตายวันนี้ค่ะ
จัดไปครับ
นี่ตายแล้วเซลล์เขาไม่ไม่ตอบสนองแล้วครับ
อ๋อ
สมองตายแล้ว
ครับ
เพราะว่าถ้าอย่างการผ่าเนี่ยเราจะเก็บแช่แข็งแล้วมาผ่าไม่ได้
อ้าวจริงเหรอ
ตายตายวันนี้ก็ต้องผ่าวันนี้
อ๋ออันนี้ผมเพิ่งรู้นะ
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวอวัยวะภายในของเขาอ่ะจะเสื่อมแล้วเราจะหาสาเหตุไม่ได้เลย
อ้าวแล้วที่เขาชันสูตรคนน่ะที่ทำไมเขาจะแช่แข็งแล้วก็จะผ่าไปผ่ามาได้อะ
อ่า อันนั้นเป็นคนคนอวัยวะมัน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 ใหญ่ครับมันใหญ่แต่ของกบหรือว่าของสัตว์น้ำอะไรต่างๆเนี่ยมันเสื่อมสลายไว
อ๋อ อันนี้น้องกิ่งเรียนผ่ามาไหมหรือว่า
มันต้องเรียนมาครับ
ตอนตอนเรียน
ต้องเรียนใช่ไหม
ต้องเรียนมาใช่ทั้งกายภาพเอ่อต่างๆระบบภายในต่างๆของกบก็
ผ่าค่ะ
อือหือ
ต้องเรียนมาใช่
ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากกบมีอะไรไหม
ก็เป็นปลาค่ะ พวกปลานิลอะไรปกติเลยอะค่ะ
อ๋อ
ใช่
ผ่าอะไรครับ
ตัวผมเองก็ผ่าเยอะ
จะเล่นอะไรครับเนี่ย
ผ่าหอยก็ผ่า
ผ่าหอยก็ผ่ามาแล้ว
ผ่าปลาหมึกเอ่อผ่ากุ้งผ่าปู
อืม ได้หมดเลย
ผ่าหมดเลยทุกอย่างเพื่อเราต้องเรียนรู้ใช่
ฮะ หอยหอยนี่ผ่ายากไหมครับ
หอยผ่ายากนะเราดูยากมาก
พี่เขาบอกชอบผ่าไฟแดง
เพราะว่าหอยมันก็จะมีเส้นเลือดเส้นประสาทเราต้องแยกให้ออกว่าอันไหนคือเส้นเลือดเส้นประสาทอันไหนคือเซลล์สืบพันธุ์เป็นแบบไหนตัวผู้ตัวเมียอย่างนี้ครับ
อืม ขั้นแรกนี่คือวิธีอะไรครับต้อง
เปิดหนังออกอะค่ะแล้วก็ตัดเนื้อเยื่อที่ติดกับหนังออกให้หมด
เปิดหนังออก อุ้ยยังเฮือกเฮือกอยู่เลยนะแต่อันนี้ก็ถือว่าตายแล้วใช่ไหม
ค่ะ
นี่ถือว่าตายแล้วครับ
ค่ะ
แต่แค่เซลล์ยังไม่ตาย
ใช่
เซลล์สมองตายคือถือว่าตาย
ถือว่าตายการตายก็คือสมองไม่รับไม่รับแล้วแต่หัวใจบางครั้งก็อาจจะยังเต้นอยู่พอหัวใจหยุดเต้นเมื่อไหร่ปุ๊บระบบภายในก็จะเริ่มล้มเหลวแล้ว
ครับ คือเมื่อก่อนเลี้ยงนกอะนกตายก็ผ่านะดูตับดูอะไรเงี้ย
ใช่เราต้องเปิดเปิดแบบละเอียดนะครับต้องเปิดช่องท้องทั้งหมดเดี๋ยวสังเกตนะครับเดี๋ยวพอไอ้ตัวไหนที่หัวใจไม่ไม่เต้นแล้วอย่างเงี้ยเราผ่าไปข้างในเขาจะไม่ไม่ค่อยโอเคละ
แต่คือเต้นนี่คือเลือดคือสูบสูบฉีดใช่ไหมพี่ฮะ
ใช่
อันนี้นี่เป็นหัวใจนะคะ
หัวใจอ่ะ
อันนี้เป็นเส้นเลือดที่มาเลี้ยงหัวใจ
อืม
เส้นเลือดใหญ่
ใหญ่ๆนี่เป็นถุงน้ำดี
ถุงน้ำดีนี้จะติดกับกระเพาะปะหรือตับ
กระเพาะอยู่เดี๋ยว
ติดกับตับ
ติดกับตับ
ปกติน้ำดีติดกับตับ
ใช่ค่ะอยู่หลังหลังหลังตับ
เป็นตับ
จะเห็นยากนิดนึงเพราะมันตัวเล็ก
เพราะตัวเล็ก
ใช่
เห็นอยู่ถ้าจากสายตายังเห็นอยู่นะฮะ
นี่กระเพาะจะอยู่ตรงส่วนนั้นขาวๆหนาๆ
เนี่ยค่ะ
ใช่นี่กระเพาะ
เอานั้นกับ
เดี๋ยวนะคะ
กระเพาะคือมันก็เหมือนเราก็ต้องผ่ามาวิเคราะห์เนาะอืม
ลำไส้ใหญ่น่าน่าจะเกิดจากการติดเชื้อเพราะว่าลำไส้ใหญ่บวม
ของเป็นก๊าซเป็นแก๊ส
ใช่เป็นแก๊สขึ้นมาแล้วก็สังเกตจากกระเพาะปัสสาวะที่ใสๆที่ใหญ่ๆใช่กระเพาะปัสสาวะกระเพาะฉี่ของเขากระเพาะฉี่ก็ก็ใหญ่เกินผิดปกติถ้าสันนิษฐานเบื้องต้นน่าจะการติดติดเชื้อในระบบ
อันนั้นคือกระเพาะปัสสาวะ
ทางเดินทางเดินอาหาร
ใกล้ใกล้จะออกแล้ว
ใช่
อืม
ติดเชื้อในระบบทางเดินอาหาร
จริงๆก่อนที่เราจะรู้เนี่ยเราต้องผ่าตัวปกติก่อนเพื่อให้เราจำได้ว่าระบบภายในเขาปกติหน้าตาเขาเป็นยังไง
ใช่เราต้องรู้ครับ เป็นอะไรบ้างใช่
ลำไส้ไม่บวมกระเพาะไม่บวมใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
อืม
โดยปกติแล้วมันจะไม่บวมถ้าอย่างนี้ทางแก้ไขอย่างเงี้ยเราเราก็จะต้องจับแช่ยาปฏิชีวนะ แต่เราก็ต้องทำการทดลองของยาปฏิชีวนะอีกทีหนึ่ง
อ่า
ว่าเราจะต้องใช้ตัวไหน
ครับ
แล้วก็โดสเท่าไหร่ของแต่ละชนิดอีกทีนะครับ
ให้เหมาะสมกับ
ให้เหมาะสมของแต่ละชนิดแต่ละไซส์อีกทีหนึ่งแต่ทางการรักษาที่ดีที่สุดก็คือการ การที่เอายาผสมในอาหารหรือว่าฉีดเข้าใน กระแสเลือดของเขาได้เลย
จะมีอาการไหมอย่างเงี้ยหรือมี
ก็มีอาการซึม
จะซึม
หมอบนอน
ไม่มีอาหารคือไม่กินอาหาร
ใช่ไม่กินอาหาร
แจ๋ว
อย่างอื่นโอเคนะครับอ่ะเราไปดู horned frog อย่างตัวเนี้ยสังเกตท้องสีเขียวๆแล้ว
อ่า อ่า
ภายในจะเริ่มเริ่มเสื่อมสภาพแล้ว
ครับผม
ใช่
ตรง
อันนี้เวลาผ่าออกมาอาจจะดูยากนิดนึง
อืมตาเริ่มฝ้าแล้วอันนี้น่าจะตายตอน
ใช่ใช่
สักสามทุ่มสิบห้าป่ะ
ตอนเช้า สามทุ่มยี่สิบแล้วกันพี่นนท์
ยี่สิบใช่ไหมอืม
พอเริ่มเน่าอวัยวะภายในไม่ว่าจะเป็นลำไส้กระเพาะอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะดูดูลำบากสังเกตเลยปอดน่าจะติดเชื้อติดเชื้อที่ปอดเพราะปอดบวมบวมปอดอักเสบ
ตรงไหนปอด
นี่ครับที่มีฟองอากาศ
นะครับอันนี้สันนิษฐานว่าอะไรนะครับตัวนี้
อันนี้ติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ
มันมาจากอะไรครับ
มันมาจากภูมิคุ้มกันของแต่ละตัวไม่เท่ากัน
อ๋อ
อ่า ยิ่งถ้าอากาศเย็นการที่จะติดเชื้อของปอด
ครับ
ก็มีก็เหมือนคนเราเวลาเปิดอยู่ห้องแอร์แล้วถอดเสื้อ
อืม
ตื่นมาก็เจ็บหน้าอก
อ่า
อ่าหายใจเจ็บหน้าอกอันนี้คือเราสันนิษฐานเบื้องต้นก่อนแล้วเราก็ไปส่องกล้องจุลทรรศน์อีกทีหนึ่ง
ครับ ครับผม
ว่าติดเชื้อตัวไหนแต่การส่องกล้องเนี่ย
อืม
บางครั้งมันอาจจะไม่เห็นเราจะต้องเขี่ยเชื้อเพื่อไปเพาะเชื้อ แล้วก็เอาเชื้อนั้นนะไปคีย์อีกทีหนึ่งว่าเป็นเชื้อแบคทีเรียตัวไหน
อ๋อ
อ่าแล้วก็เราก็จะไปดูที่ตัวยา ว่ายาตัวนี้สามารถทำลายเชื้อแบคทีเรียตรงนี้ได้
อืม
แต่ในทางทางทฤษฎี มันยังไม่มีตำราหรือ paper ที่ ที่บอกว่าเอ่อคางคกยักษ์ติดเชื้อ เชื้อตัวนี้ต้องใช้ยาตัวนี้นะเพราะว่ามันยังไม่มีการทำรายงานขึ้นมา
อ่ายังไม่ได้วิจัยกันมา
ใช่เราก็ต้องมาวิจัยเองที่ฟาร์ม
ทำไมหัวใจยังเต้นนะ
เพราะว่าหัวใจจะเป็นจุดที่สุดท้ายครับในการ ในหยุด
หยุด อื
ถึงแม้คนเราเพิ่งเสียชีวิตอ่ะบางครั้งหัวใจก็ยังเต้นอ่อนๆอยู่
อ๋อ
ใช่แต่ถ้าหัวใจหยุดเมื่อไหร่
แล้ว
เมื่อนั้นคือจบแล้ว
แล้วถ้าหัวใจอ่อนแอ
หัวใจก็แพ้ไปครับนี่เป็นไง่เรา
นี อันนี้สันนิษฐานก็คล้ายๆกันปอดบวม
ปอดบวมครับ อันนี้ปอดบวมแต่มีจุดที่สังเกตเพิ่มขึ้นมา อันนี้คือถุงน้ำดีบวม บวมผิดปกติ
อันไหนถุงน้ำดีครับไอ้ใหญ่ๆเหรอ
เนี่ยค่ะ
อ่าม่วงๆเนี่ยครับใช่
เนี่ยค่ะ
อ๋อหัวใจก็มีด้วย
บวมผิดปกติแล้วเราไปดูด้านข้างก็ สีเหลืองๆอ่า
อ่าอันนั้นคืออะไร
ลำไส้ค่ะ
อันนี้คือลำไส้ลำไส้
ลำไส้
อันนี้
ลำไส้ติดเชื้อแล้วมีหนอง
มีหนองด้วย
ใช่มีหนองก็คือเหลืองๆนี่เป็นหนอง
อืม
การที่การที่ลำไส้ติดเชื้อหรือว่าติดเชื้อในระบบทางเดินอาหาร ถุงน้ำดีจะทำงานหนัก
อืม
อ่าทำให้น้ำดีบวม เพราะว่าน้ำดีโตอย่างเงี้ยถุงน้ำดีโต ทางที่ดีก็คือเราจะต้องให้เขากินยา แต่ปกติกบที่ป่วยเนี่ยการที่จะให้เขากินอย่างเงี้ย
อืม
ค่อนข้างที่จะลำบาก เราจะต้องฉีดเข้าไปในกล้ามเนื้อ
โอ้โห นั่นก็ลำบากแล้วนะ
มันมันจะไวกว่า
แต่ก็ไว
มันจะไวกว่าแต่การฉีดเนี่ยเราจะต้องหาเข็มเบอร์เล็กมากปกติก็จะใช้พวกเข็มอินซูลินในการฉีดเข้าไปเพราะว่าหัวมันจะเล็ก
อืม แหม
สันนิษฐานว่าน่าจะติดเชื้อที่ปอดก่อน
ครับ
แล้วทำให้ ทำให้ติด เริ่มติดเชื้อที่ระบบของทางเดินอาหารถ้าภูมิคุ้มกันในร่างกายตกกบก็จะมีโรครุมเร้าเข้ามา
อืม
แต่ถ้าสังเกตอีกตัวดีๆก็จะมีสีเหลืองๆเหมือนกันข้างๆตรงกระเพาะเหมือนกัน
สองตัวนี้ก็อาการใกล้เคียงกันนะ
ใกล้เคียงแต่ไอตัวเนี้ยไอตัวที่เพิ่งตายนี่หนักกว่า
ปอดบวม เหรอเพราะว่าลำไส้เป็นหนอง
ใช่ ตอนใช้เป็นหนองแล้วก็มีมีเลือดขังอย่างถ้าอย่างเอ่อวันนี้ตายหนึ่งตัวก็ต้องผ่าวันนี้ตายร้อยตัวก็ต้องผ่าร้อยตัว
อืม
อ่าสุ่มเก็บตัวอย่างแล้วเราก็
ครับ
เราก็จะเอาไปฟรีซแช่แข็งแล้วก็ฝังกบอีกทีหนึ่ง
อืม
อ่าแล้วก็ฆ่าเชื้อฝังกบอีกทีหนึ่ง
ฝังกบ
เดี๋ยวเราก็จะลองตัดถุงน้ำดีเอาน้ำที่อยู่ในน้ำดีเ
น้ำ
ครับ
อาไปส่องกล้องดูว่า
อืม
มีอะไรอยู่ภายในหรือเปล่าบางครั้งเราก็จะเจอตะกอนในถุงน้ำดี
คือถ้าสงสัยชิ้นส่วนไหนก็เอาไป
ใช่ถ้าเราส่องไม่เห็นเราจะต้องเขี่ยเชื้อ
เขี่ยเชื้อ
เพราะว่าแบคทีเรียไม่สามารถส่องดูได้ด้วยกล้องจุลทรรศน์ได้
อ๋อ
บางครั้งมันขนาดเล็กมากครับ
เหรอ
เราจะต้องบ่มเชื้อก่อน
ให้มันบูม
ให้มันบูมขึ้นมา
เห็นไหมครับเบื้องหลังกว่าที่จะมีลูกกบออกมาให้ทุกท่านได้เลี้ยงนะครับเนี่ยเนี่ย
มันค่อนข้างที่จะหลายหลายขั้นตอน
ใช่ครับ
หลายขั้นตอน
บางคนบอกโอ๊ยกบทำไมขายราคาสูงนู่นนี่นั่นโอ้โหแบบกว่าจะออกมาได้นะครับ
ใช่ใช่ใช่
มันมีต้นทุนมันมีค่าใช้จ่ายเพื่อกบที่มีสุขภาพดีทุกๆตัวที่ออกไปถึงมือทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าสไลด์ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นแผ่นปิดสไลด์ปิดตัวอย่างเนี้ยค่ะ
สไลด์
ไม่ให้มันเคลื่อนไม่ให้มันไปไหน
อ๋อ
ใช่
เป็นกระจกสไลด์
ใช่ค่ะ
เป็นกระจกเฉพาะนะฮะ กระจกทั่วๆไปไม่ได้นะครับ แล้วทำไมมันมีหลายหัว
นะคะอันนี้เอาไว้เลื่อนเนี่ยค่ะ
ไม่ใช่เนี่ยไอ้พวกเนี้ยหัวแดงเหลือง
อ๋อมันเป็นความละเอียดของเขาอะใช่ใช่ค่ะอันนี้สี่เท่าสิบเท่าอันนี้ร้อยเท่าอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าร้อยเท่านี่มันจะต้องหยดเอ่อน้ำมันออยอย่างเงี้ยค่ะ
กับกำลังขยาย ครับ
ใช่
ปรับอันนั้นคือปรับอะไรครับมือขวาเนี่ย
เอ่อปรับความชัดเจนให้กับตาของเราอะค่ะใช่สายตาของเราแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ
โฟกัส อ่า
สมมุติว่าหนูส่องเนี้ยหนูชัดแล้วพอพี่นนท์มาส่องใช่ไหมคะไม่ชัดใช่ค่ะ
อ่า อาจจะไม่ชัด อ๋อเจอแล้วด้วย
เจอแล้ว
เจออะไรอ่ะ
พยาธิ <laughs>
เฮ้ย แค่สี่เท่าเลยนะ
ใช่ค่ะ
สี่เท่านี่มองตาเปล่าเห็นไหมไม่เห็น
ไม่เห็นนะคะ
เหมือนอาหารใช่ปะ
เป็นเป็นเศษจิ้งหรีดที่ย่อยแล้วอะค่ะใช่
อ๋อ
คางคกเขากินจิ้งหรีด
เห็นแล้วหนึ่งตัว
ใช่
เฮ้ยสนุกดีเหมือนกันนะ
<laughs>
เออสนุกดีเหมือนกันนะมายังไงพี่เอา
เมื่อกี้ที่หายไปไม่ได้หายไปไหนครับ ไปเอายามา
เอ้าติดยา
ไปเอายามา
ของขาดยาอะไรพี่เอา
ใช่ อันนี้จะเป็นของส่วนของยายาถ่ายพยาธินะครับเขาเรียกว่าเฟอร์เบนาโซน
อ่า อืม
อ่าส่วนใหญ่จะใช้ถ่ายพยาธิในในกบ
ในกบ
ใช่แต่ถ้าน้องๆจะถ่ายอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะจะใช้ยากมาก จะใช้ยากมากถ้าแนะนำจริงๆก็ไปหาสัตวแพทย์ดีกว่า
อืมอันนี้มันสำหรับกบโดยเฉพาะเหรอ
กบโดยเฉพาะครับ
พวกกิ้งก่าได้ไหม
ไม่กิ้งก่าอะไรก็ได้นะ
เอาได้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อโปรโตซัวนี่คือพยาธิไหม
โปรโตซัวก็คือเป็นพยาธิชนิดหนึ่ง
อันนี้ใช้กับโปรโตซัวได้ไหม
โปรโตซัวไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นพวกพยาธิตัวกลมพยาธิตัวแบน
เอามา อ๋อ
อ่าถ้าพยาธิตัวเล็กๆเหมือนโปรโตซัวอย่างเงี้ยจะใช้ใช้ไม่ได้ ส่วนใหญ่กบจะไม่ค่อยเจอโปรโตซัวไม่ไม่เหมือนกับสัตว์เลื้อยคลาน ที่ส่วนใหญ่จะเจอโปรโตซัวซะมากกว่า
อ๋อ ครับ
การถ่ายพยาธิใน ในกบหรือว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเขาเรียกว่าโดสที่กว้าง
อืม
ในโดสที่กว้างเนี่ยเราจะต้องมาทำการทดลองอีกทีหนึ่ง
ครับ
อ่าถ้าอย่างเนี้ยจะใช้ห้าถึงสิบเอ้ยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยไมโครกรัมต่อหนึ่งกิโลกรัม
โอ้โห
ต่อหนึ่งกิโลนะครับน้ำหนักของกบ
นี่เราก็ต้อง
แต่อันเนี้ย
ทอนลงมา
อันนี้ไปชั่งน้ำหนักก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสักยี่สิบกรัม อ่าเราก็ต้องทอนลงมามันใช้น้อยมาก
ครับ
นิดเดียวแต่การที่เราจะเอาไปชั่งเนี่ยเรามันก็ต้องใช้เป็นเครื่องชั่งแบบสุญญากาศ
อื
อีกทีหนึ่งแต่เวลาเราให้อย่างเงี้ยเราเราก็สามารถ
ม
เอ่อป้อนกับปากเองเลยก็ได้พอป้อนเราก็ยัดเข้าไปที่เขาเรียกว่าคอหอยของเขา
พยาธิเนี่ยส่งผลอะไรกับกบ
กบไม่สามารถดูดซึมสารอาหารได้ร้อยเปอร์เซ็นต์สองทำให้กบเครียด สามทำให้เกิดการติดเชื้ออย่างพยาธิถ้าอย่างบางครั้งไม่มีอาหารก็ไปแทะเล็ม
อืม
ผิวหนังของกระเพาะของลำไส้ต่างๆทำให้เกิดการเป็นแผลพอเป็นแผลก็ติดเชื้อ
ดูแล
การถ่ายพยาธิที่ดีก็คือควรทำปีละสองครั้ง
ปีละสองครั้ง
ใช่แต่ส่วนใหญ่เล็กๆเนี่ยการถ่ายพยาธิค่อนข้างที่จะลำบากมากแต่ถ้าเป็นตัวใหญ่พ่อแม่พันธุ์อย่างเงี้ยสามารถทำได้เลยครับหกเดือนครั้ง
ครับ หกเดือนครั้ง
เพราะว่าหนึ่งเขากินอาหารที่มีชีวิต
ครับ
อ่ากินอาหารที่สด ไม่ว่าจะเป็นแช่แข็งก็ยังมีพยาธิอยู่นะครับ
อืม
ยกเว้นที่กินอาหารสำเร็จรูปเราก็อย่าชะล่าใจไป
ครับ
เนี่ยถ่ายพยาธิดีกว่าไม่ถ่าย
ครับ
อ่า
น้องกิ่งยังไม่บอกด้วยนะบอกให้พี่นนท์มาดูเอง
นนท์จะรู้เนี่ย
เอาละ โอ้โสสมัยอยู่ที่ออกฟอร์ด ส่องทุกวันนะ
พี่นนท์นิ่งๆแล้วพี่นนท์จะเห็นอะไรยุบยิบยุบยิบตัวเล็กๆอยู่ข้างใน
โอ้ยมันเล็กมาก เล็กกว่าเมื่อกี้เยอะเลย
ใช่
อันนี้อาจจะเป็นโปรโตซัว
ถ้าเล็กๆส่วนใหญ่จะเป็นโปรโตซัว
อ๋อ
ถ้าเชื้อนี่ต้องละเอียดสูงกว่านี้ค่ะ
อ๋อเชื้อละเอียดสูงนี้
ถ้าอย่างเราเจอโปรโตซัวในกบ เราก็จะใช้ เมโทจิล พวกเนี้ยจะมีตามร้านขายยาทั่วไป
ยาอะไรยาสัตว์หรือยาคน
ยาคนที่ใช้ในคนด้วยเหมือนกัน
เอ้าเหรอ อันนี้ยาเม็ดหรือยาน้ำครับ
อันนี้เป็นน้ำครับ
เป็นน้ำ
สามารถสามารถฉีดเข้าไปในในปากของกบได้
เป็นยาฉีด ให้กิน
ให้เขากินให้กิน
อันนี้กิ้งก่าได้ไหม
กิ้งก่าก็ได้
อ่า
ถ้าเป็นพวกกิ้งก่าและสัตว์เลื้อยคลานจะใช้ หนึ่งจุดสอง ซีซี
ต่อ
ต่อหนึ่งกิโล
ต้องใช้
การถ่ายโปรโตซัวเนี่ยก็คล้ายๆกับการถ่ายพยาธิปีละสองครั้งเหมือนกัน
ครับ
อ่าถ้าถ้าจะให้ดีก็ปีละสามถึงสี่ครั้งก็ได้
และครั้งหนึ่งต้องยาวแค่ไหนนานแค่ไหน
ก็ครั้งหนึ่งก็จะคุมอยู่ประมาณสักสองสามเดือนขึ้นอยู่กับการกินของเขาอีกทีหนึ่ง
คือวันเดียวให้หรือว่าต้องติดต่อกันสิบวัน
ให้ครั้งเดียว
ให้ครั้งเดียว
ให้ครั้งเดียวพอก็ถ้าให้มากกว่านี้ก็เขาเกินเกินกว่าที่ร่างกายของกบ
ครับ
จะรับไหวสองอาทิตย์ยังไม่ดีขึ้น สามารถทำซ้ำได้ แต่ไม่สามารถทำซ้ำเออวันให้วันนี้ให้พรุ่งนี้ไม่ได้สังเกตว่าการถ่ายของเขาอ่ะยังยังถ่ายเหลวยังไม่ถ่ายเป็นก้อนสองอาทิตย์
อ๋อ อืม
ทำซ้ำ
พวกสัตว์ที่ยังมีชีวิตอยู่อะเราอยากจะรู้โปรโตซัวมีไหมก็คือดูจากอึป่ะ
ใช่การถ่ายก็ได้แต่กบเนี่ยค่อนข้างที่จะเก็บลำบากเราจะต้อง เห็นอาการเบื้องต้นก่อน
ครับ
อ่าผิวหนังซีดเออสีซีดลงซึมหมอบ
อืม
หลับตาแล้วก่อนหน้านี้ไม่กินอาหารมาแล้วกี่วัน
ครับ
อ่าแล้วการถ่ายของเขาเนี่ยถ่ายเหลวหรือเปล่า
อ่า
ปกติถ้ามีโปรโตซัวจะมักจะถ่ายเหลวอันนี้คือสันสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับว่าอาการแบบนี้เป็นโปรโตซัวแน่นอนแต่โปรโตซัวชนิดไหนเราก็ต้องมาส่องกล้องอีกทีหนึ่ง
อืม อย่างสมมติอึเนี่ยเก็บมาจะมาส่องเนี่ยต้องอึแบบ
ต้องสดสดต้องสดสดครับ
สดๆถ้าอึแล้วสองสามวันส่อง
ไม่ไม่ไม่ค่อยเจออะไร
โปรโตซัวมันตายเหรอ
มันแห้งไป
อ๋อมันแห้งไป
ใช่โปรโตซัวก็จะตาย
อ๋อ
รูพยาธิก็จะตายไป
แล้วถ้าใส่ถุงซิปอะ
ถุงซิปก็ไม่ดีเหมือนกัน
สมมติส่งจะส่งตรวจหมอเงี้ยอ่ะสมมติผมอยู่กลับไปบ้านเนี่ยผมต้องเอ้ยเออไอตัวที่ผมบอกว่ามันมันอึเหลว
แต่ส่วนใหญ่หมอเขาจะเก็บเก็บสดๆเลยแล้วก็ส่องสด
จะส่งมา ไม่ถ้าจะส่งมาให้พี่เฮาดูเงี้ยจะจะทันไหม
ๆหมอผมว่าไม่ทัน
ไม่ทัน
เดี๋ยวเจอความร้อนเจอความเย็นนี่ก็ก็มีเขาเรียกว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่
อ๋อ
error สูง
โอ้ยเอาจริงๆแค่นี้วันนี้ก็ได้ความรู้เยอะแล้วนะ <coughs> ไม่เคยมาส่องนั่งส่องอะไรอย่างนี้เลยนะ
ใช่น่าจะเป็นคนแรกในประเทศเลยทีเดียว
พี่เฮา โอ้โหขนาดนั้น
ขนาดนั้นเราต้องเป็นบุกเบิกเพื่อให้เป็นแบบอย่างที่ดี
อือหือ ใช่ครับ
อ่าอ่า
ผลไม้ผลไม้ดูได้ไหมว่ามีแบคทีเรียอยู่ไหมอะไรเงี้ย
ก็ได้ครับได้เหมือนกันหมดทุกอย่าง
ได้หมดทุกอย่าง แจ๋วแพงไหมครับตัวนี้
ทุกอย่าง ก็หลายหมื่นอยู่นะครับ หลายหมื่นอยู่
อืม หลายหมื่นอยู่
ครับ
เผื่อซื้ออะไรไปส่องเล่นที่บ้านเนาะ
แต่มันก็คุ้มนะครับที่ที่เราสามารถลดเปอร์เซ็นต์ความเสียหายของเราลงได้ เราต้องรู้สาเหตุไม่งั้นเราจะรักษามันไม่ได้เลย
ใช่อย่าลืมอันนี้ก็ท้ายรายการแล้วครับติดตามนะครับ ช่อง
สีบุญชู แล้วก็
นะ
fanpage ก็จะเป็นสีบุญชูฟาร์ม ตอนนี้เป็นแฟน fanpage อันใหม่นะครับ เดี๋ยวให้พี่นนท์เขาฝากลิงก์ไป แล้วก็จะมีกลุ่มของ
ได้เลย
ไลน์ แอดมีไลน์ไอ ไลน์ แอดของ คิว เอ เอ่อถามตอบปัญหาต่างๆแล้วก็จะมีไลน์
เกี่ยวกับกบ
แอดในการซื้อขาย
อ่า
ครับ จะมีสอง ไลน์แอด
ถามตอบได้ มีนักวิชาการคอยตอบ
ใช่ครับก็จะมีน้องกิ่งมาคอยตอบ
น้องกิ่งเนี้ยคอยตอบ
แล้วก็จะมีน้องก๊อต
ใช่
คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แต่พี่นนท์ก็ยังอยู่ที่นี่อยู่นะครับเดี๋ยวมาดูว่าเราจะไปถ่ายอะไรกันต่อนะครับผมเนาะยังไงขอบคุณพี่เฮาแล้วก็ขอบคุณน้องกิ่งด้วยนะครับผมนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับผมขอบคุณมากครับน้องๆครับสวัสดี
อ่า
ครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่นนท์ครับ